Pain point ของของบ้านเราในเรื่องฝั่งการเงินมันก็มีหลายอย่างนะครับเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อนะครับ เรื่องของ ส่วนต่างดอกเบี้ยหรือเรื่องนิมนะฮะที่มีความกว้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งมันก็สะท้อนนะฮะหลายอย่างด้วยกันนะฮะในเรื่องของการแข่งขันเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยงอะไรต่างๆนะครับเรื่องของข้อมูลเนี่ยมันเป็นตัวที่หนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ระดับหนึ่งการที่เราทำให้ข้อมูลมันไหลขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยสะดวกขึ้นนี่มันก็จะลดในเรื่องของต้นทุนการดำเนินการก็ลด operating expense ก็คือการที่เราจะมีข้อมูลของคนที่มันสะท้อนความเสี่ยงของคนเนี่ยได้ดีขึ้นเนี่ยมันทำให้เราแยกแยะความเสี่ยงได้ชัดขึ้น ตอนที่เราวางภาพเรื่องของภูมิทัศน์ทางการเงินของเราเนี่ยนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบต่างๆอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับเช่นว่านะครับเรื่องของ วี บี หรือ Virtual Bank นะฮะเช่นว่าเรื่องของระบบการค้ำประกันสินเชื่อนะหรือเรื่อง Credit Guarantee เนี่ยนะครับของพวกนี้จริงๆเนี่ยถ้าจะให้มันแบบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆสร้างประโยชน์ให้ระบบการเงินโดยรวมได้จริงๆหรือเต็มที่เนี่ยมันนี้เรื่องของข้อมูล ที่ต่างประเทศเนี่ยเขา ทำกันหลายที่แล้วนะฮะเป็นเรื่องแนว แนวทางที่ผมว่าชัดเจนทุกที่เนี่ยท้ายที่สุดไม่ช้าก็เร็วก็จะไปทางด้านนี้นะฮะเราก็เห็นตัวอย่าง ที่ต่างประเทศเขาทำที่ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับมีทั้งที่อังกฤษทั้งที่ออสเตรเลียนะฮะที่เกาหลีนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศพัฒนาแล้วนะฮะประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยอย่างบราซิลก็ทำเรื่องนี้นะครับ แต่รูปแบบการทำของเขาเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันแต่หลักการเนี่ยที่แบบว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของคนแล้วก็ต้องมีการใช้ให้มันได้ประโยชน์อย่างเต็มที่เนี่ยนะครับและมีการไหลเวียนกันเนี่ยผมว่าแนวเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าเห็นชัดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นประโยชน์ก็เลยจะเดินตามไปทางด้านนี้ มันเป็นข้อมูลของเรา มันเป็นสิทธิ์ของเรานะคือตอนนี้ข้อมูลของเราเนี่ยมันอยู่ในหลากหลายที่นะครับ แต่ว่าข้อมูลในท้ายสุดเนี่ยมันเป็นมันเป็นของเราไม่ใช่ของผู้ที่ ผู้ที่ที่ที่เก็บข้อมูลนั้นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในในของบ้านเราเนี่ยกฎหมาย พี ดี พี เอ นะฮะก็ระบุไว้แล้วว่าว่าสิทธิ์เรื่องนี้มันอยู่กับเราสิ่งที่เรานะในฐานะเอ่อ regulator นะตปทร่วมกับ regulator อื่นๆเนี่ยนะครับที่จะทำคือทำให้กลไกตรงนี้มันมันเกิดขึ้นนะครับว่ามันจะไหลยังไงในรูปแบบที่ให้ประโยชน์กับเจ้าของข้อมูลแล้วก็แบบที่ protect เรื่องของความเสี่ยง การเซตมาตรฐานต่างๆนะฮะกฎกติกาต่างๆเนี่ยเพื่อให้การไหลข้อมูลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับถ้ามาตรฐานของปลั๊กเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนี่ยนะฮะแต่ละที่มันก็จะเสียบเข้า ไม่ได้นะฮะการที่เราจะมีมาตรฐานกลางเนี่ยที่แบบให้ทุกคนเนี่ยจะสามารถใช้ปลั๊กมาตรฐานเนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ยมาเชื่อมต่อและเสียบเนี่ยได้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ของแน่ต้องต้องมีกฎกติกาที่ที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าใครจะมาเชื่อมได้นะฮะ จะรักษาเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลข้อมูลเนี่ยยังไงนะครับพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของไอ้ ระบบนิเวศอะไรต่างๆที่เราต้องสร้างเนี่ยเพื่อจะให้การไหลไหลข้อมูลเนี่ยมันมันเกิดขึ้นอย่างที่มันควรเป็น ขอเชิญชวนท่านมาร่วมงานเรานะครับ ฟังได้ผ่านโซเชียลมีเดียวันที่ สาม ตุลาคม เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับถึง สี่โมงครับซึ่งจะมีทั้งธปทนะฮะร่วมกับ regulator อื่นนะครับมาเล่าในเรื่องของมุมมองของเราว่าอยากเห็นอะไร แล้วก็มีผู้ประกอบการนะเข้ามาร่วมงานเนี่ยด้วยนะเพื่อจะแชร์ว่าสิ่งที่ท่านในฐานะที่เป็นผู้ใช้บริการทางเงินเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับจากแนวทางด้านนี้ครับ